ในปี 2040 ซึ่งก็คือ 15 ปีจากนี้ Grab ใน Southeast Asia นะคะ เราต้องการเป็น Carbon Neutrality หรือว่าความเป็นกลางทางคาร์บอนผ่าน 4 action หลักๆ นะคะ อันที่ 1 คือรถ EV ที่ 2 ก็คือ Corporate Office ของ Grab เนี่ย เราจะใช้ Renewable Energy 100% 3 คือการที่เราใช้ Data Tech หรือว่า Business เนี่ยมาดูว่าสมมติในโซเชียลมีเดียอาจจะบ่นว่าพ่วงออเดอร์แต่จริงๆ การพ่วงออเดอร์เนี่ยมันทำให้การใช้น้ำมันน้อยลง แล้วถ้าดูตัวการลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยใน Southeast Asia เมื่อปี 2024 เนี่ย Grab เราลดการปล่อยคาร์บอนถึง 128,000 ตันนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ จันต์สุดา ธนานิตยะอุดม ก็เป็น Managing Director Grab ประเทศไทย รู้สึกตื่นเต้นที่พี่เกษรานะคะ พูดถึงจะไปไหนคะ <laughs> พูดถึงแบบว่าเราเขียวแล้วเราต้อง affordable ด้วยใช่ไหมคะ ซึ่ง Grab เราก็เห็นด้วยค่ะ ก็หนูจะไม่พูดถึงพี่เกษราแล้วค่ะ สามารถไปได้แล้ว แล้วก็รู้สึก challenging เพราะว่าอันนี้คือก่อนเที่ยงใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะพยายามจะ wrap up เร็วๆนะคะทุกคนในนี้มีใครใช้ Grab บ้างคะ ขอยกมือให้ดูหน่อยค่ะ โอเค ถ้าพูดถึง Green Initiative เนี่ย คิดว่า Grab เนี่ยจะทำด้านอะไรคะ โอเค ทุกคนน่าจะนึกถึงรถ EV ใช่ไหมคะ แต่วันนี้กุ๊กอยากจะมาเล่าแบบหลายๆ รูปแบบที่เราทำนะคะ แล้วก็เป็นที่น่าสนใจอะค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าคอนเทนต์เนี่ย Grab เนี่ยเราเป็น leader ด้าน Super App นะคะ เรามีทั้ง Transport มีทั้งส่งอาหารส่งคนนะคะ แล้วก็ส่งของไม่ว่าจะเป็น groceries นะคะ นม ไข่ น้ำ เราส่งหมดนะคะ ที่ประเทศอื่นๆ เราก็มี virtual bank ด้วย แล้วก็มี payment ที่เป็น cashless ทุกท่านเวลาทำการใช้จ่าย Grab Food ใช่ไหมคะ ก็ไม่อยากใช้เงินสด แล้วก็มีพวก lending ให้กับคนใน ecosystem เช่นคนขับแล้วก็ร้านอาหารนะคะ การที่เรามี service เยอะอย่างนี้ มีดาวน์โหลดมากกว่า 200 ล้านดาวน์โหลดเนี่ยก็ทำให้ monthly transacting users เรามีเยอะมาก เพราะว่าเราก็ operate ใน 8 ประเทศนะคะ แล้วก็มากกว่า 800 หัวเมือง เรามี monthly transacting users Q4 ปีที่แล้วประมาณ 40 กว่าล้านคน แปลว่าคนที่เข้ามาไม่ใช่แค่ active แล้วเปิดแอป แต่ว่ามี conversion จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่กุ๊กอยากจะพูดว่า 40 กว่าล้านคนมันเลยทำให้เวลาเราขยับเขยื้อนนิดนึงเนี่ยมันเรียกว่าเป็น small action big difference ก็คือกด 1 บาท 2 บาท แต่จริงๆ มัน contribute to carbon emission เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ทีนี้พอพูดถึงตัวการดำเนินธุรกิจเนี่ยเรายึดถืออยู่ 3 P นะคะ ก็คือ performance People แล้วก็ planet performance คือจริงๆเราเป็นธุรกิจที่ เกิดมาจริงๆ เดือนหน้าเราก็จะครบ 12 ปีแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการเติบโต ไม่มีกำไร ก็เราไม่สามารถทำให้คนใน ecosystem ไม่ว่าจะเป็น drivers riders หรือว่า merchant เนี่ยโตไปกับเราได้นะคะ ก็ lead ไปสู่ people แล้วว่าคนใน ecosystem ถ้าเป็นคนขับร้านอาหารเนี่ยก็จะต้องเติบโตไปพร้อมกับเรา แต่วันนี้เนี่ยกูอยากจะมาโฟกัสที่ planet ก็คือโลกของเราแหละ ถ้า Grab เนี่ยเราเติบโตไปแล้ว คนใน ecosystem ไม่ว่าจะเป็น drivers merchants หรือว่า riders โตไปพร้อมกับเราเนี่ยโลกของเราก็ต้องโตไปพร้อมอย่างยั่งยืนถูกไหมคะ วันนี้เนี่ยก็เลยจะโฟกัสด้าน planet อันนี้ challenging มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าก่อนทานข้าวนะคะ อยากให้มี participation นิดนึงว่าถ้าคิดถึง action ว่า Grab เนี่ยเราจะทำอะไรสีเขียวนะมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เรามี Grab Food Voucher 250 บาท 5 ใบมาแจกนะคะ ขอ participation นิดนึงค่ะ ต้องเรียกให้ทุกท่านได้ตั้งใจฟังนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวขอคำถามอีกรอบได้ไหมฮะได้เซตให้ถูก คำถามขอคำถามอีกรอบ
ค่ะ หมายถึงว่าถ้าเกิด Grab เนี่ยเราจะทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับโลกสะอาดนะคิดว่ามี action อะไรบ้างคะ
โอเคเรื่องของตัว พลังงานสะอาดเชื้อเพลิงที่ใช้อะครับเมื่อกี้บอกว่าใช้ EV ก็คืออาจจะเน้นเรื่องของตัวพลังงานไฟฟ้ามากกว่าพลังงานรถสันดาปเพราะว่าจะไม่ก่อมลภาวะในอากาศในเมืองอะครับที่มันมากไปกว่านี้และอีกอย่างอาจจะเรื่องของตัวการประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาวเนี่ยครับ
ถูกต้องค่ะ มีบางท่านอยากจะตอบอีกไหมคะ จะได้ Grab Food Vouchers นะคะ นี่มีท่านผู้หญิงตรงกลางค่ะ
เป็นเรื่องของการเพิ่ม option ให้กับคนที่ใช้บริการGrab Food อะค่ะว่าเลือกที่จะแบบไม่รับช้อนส้อมหรือว่าพลาสติกหรือว่าบางทีก็จะเลือกว่าแบบเหมือนใส่ถุงรวมได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เรามีแฟนคลับ Grab มากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวทางทีมงานจะให้ vouchers ไปนะคะ แล้วก็เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยขอสรุปรวบรัดก็คือสิ่งที่ท่านสองท่านพูดเนี่ยก็อยู่ใน action ที่เราทำนะคะ ในปี 2040 ซึ่งก็คือ 15 ปีจากเนี้ย Grab ใน Southeast Asia นะคะ เราต้องการเป็น Carbon Neutrality หรือว่าความเป็นกลางทางคาร์บอนผ่าน 4 action หลักๆ นะคะ อันที่ 1 คือรถ EV ที่ 2 ก็คือ Corporate Office ของ Grab เนี่ย เราจะใช้ renewable energy 100% 3 คือการที่เราใช้ data tech หรือว่า business เนี่ยมาดูว่าสมมติในโซเชียลมีเดียอาจจะบ่นว่าพ่วงออเดอร์แต่จริงๆ การพ่วงออเดอร์เนี่ยมันทำให้การใช้น้ำมันน้อยลง คนขับแต่ก่อนสั่ง 5 คน มอเตอร์ไซค์มาจอดแบบ 5 คันอย่างเงี้ยปัจจุบันก็สมมติสั่ง 5 คนอาจจะมาจอดแค่คันเดียว เพื่อเป็นการพ่วงออเดอร์นะคะ ส่วน action ที่ 4 ก็คือที่กุ๊กบอกไปคือ small action big difference เราทำยังไงให้ consumer ที่เรามีเนี่ย 40 กว่าล้านคนมาช่วยเปิดแอป แล้วกด ฟีเจอร์บางอันที่ทำให้โลกของเราเขียวขึ้นนะคะ ไปที่อันแรกเลยค่ะ ก็คือรถ EV จริงๆ collaboration เนี่ยเรามีทั่ว Southeast Asia นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย แล้วก็สิงคโปร์นะคะ แต่ว่าอันที่เป็น region ที่เราทำเรามีความร่วมมือกับ BYD นะคะ เราต้องการที่จะส่งออกรถเนี่ย 50,000 คันให้กับคนขับเรา สิ่งที่คนขับต้องการที่concern ก็คือ เฮ้ย ถ้าฉันขับรถ EV แล้วเนี่ย maintenance เป็นยังไง ค่าแบตแพงไหม เราก็ได้คุยกับ BYD ว่า เฮ้ย เราจะ extend maintenance ได้นานขึ้นก็คือ 500,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ มีการที่จะติดตั้ง driver application เข้าไปที่จอของ BYD เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการทำงานของคนขับก็จะง่ายขึ้น ก็เป็นตัวอย่างที่เราทำกับ เป็น regional collaboration นะคะ พูดถึง EV Grab ประเทศไทยเนี่ยเราก็ก็แก๊กๆมาตั้งแต่ 2020 คือถ้าคุณย้อนกลับไป 2020 เนี่ยถ้าพูด EV งงเนาะว่าแบบเอ้ยรถ EV มันจะโตไปขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้ Grab เรามีรถ EV ใน Ecosystem ของเรา BEV นะคะที่เป็น Pure EV มากกว่าหมื่นคันค่ะ แล้วก็ปี 2022 เนี่ยเราได้ Kickstart Project ที่เป็น Grab EV จริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการ เขาเรียกว่า leasing คือผ่อนขับรับ Grab การเช่า เพราะเรารู้ว่าคนขับที่มาขับกับเราเนี่ยจะให้มาวาง down payment ก็คงจะไม่มีเงินเป็นแสนมาวาง คล้ายๆกับคอนเซปต์ของเสนาที่บอกว่าเป็นการผ่อนแล้วก็ลองมาอยู่ดู แต่อันนี้คือเป็นการผ่อนรายวันนะคะ แล้วก็สามารถมีรถ EV ในครอบครองได้ ทีนี้ levers แรกเนี่ยสิ่งที่เราทำคือ drive to own model ก็คือเราจับมือกับ Susco CV&V Group Karen นะคะ เรามีข้อมูลคนขับที่รู้ว่าคนขับเนี่ยมี earning เท่าไหร่ต่อวัน คนขับเนี่ย behavior การขับเป็นยังไง เราก็จับ data นั้นมาดู แล้วก็ มีการปล่อยให้เขาผ่อนรายวันได้นะคะ มากระเป๋าเปล่าเลยค่ะ ก็คือไม่ต้องแบบมี down payment ก็สามารถที่จะได้รถตัว AEON หรือว่า BYD ไปขับได้นะคะ มีการติดตั้ง IoT ก็คือตัวกล้องที่จะดูแบบความปลอดภัยของผู้โดยสารแล้วก็คนขับนะคะ แล้วก็ทำให้ GPS tracking เนี่ย accurate มากขึ้น หรือว่าแม่นยำนะคะ รวมถึงการมี free maintenance แล้วก็ insurance อันนี้เป็นการผ่อนก็คือผ่อนไปด้วยขับ Grab ไปด้วย แล้วก็ง่ายๆก็คือเราหักจากกระเป๋าตังค์คนขับนะคะ ส่วนที่ 2 คือเช่าค่ะแต่เป็นการเช่ามอเตอร์ไซค์ซึ่งอันนี้เนี่ยเรา partner กับ Storm นะคะ HSM แล้วก็ Swap and Go อันนี้เนี่ยนะทุกท่านคงทราบอยู่แล้วล่ะว่าการที่ใช้ EV เนี่ยคนขับสบายกระเป๋าใช่ไหมคะ แบบที่พี่เกษราพูดไปว่า affordable เขาเรียกว่าอะไรอะ green แล้วต้อง affordable ด้วย อันนี้ก็คือ win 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 ก็คือถ้าเขาใช้ EV ก็คือมันก็ประหยัดกระเป๋าด้วย จากที่ปัจจุบันอาจจะต้องจ่ายค่าน้ำมันวันละ 400 บาทเนี่ยก็คือจ่ายประมาณ 100ถึง150 บาทเท่านั้น เรา work กับ partner นะคะในการให้ Data เรารู้ว่าเขตไหนแบบ order density สูง คนขับไปอยู่ตรงนั้นสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะมีแบบ swap station เนี่ยอยู่ที่ตรงไหน เรามีตัว training นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราทำก็คือเรามี Digital Wallet ก็คือกระเป๋าตังค์คนขับแหละ ที่เราสามารถหักเขาทุกวันได้เพื่อจ่ายให้กับตัว partner ของเราไม่ว่าจะเป็น Storm Hassel แล้วก็ Swap and Go กูพูดไปแล้วนะคะทั้งทางด้านตัว drive to own แล้วก็ rental อันนี้ก็เป็น rental เหมือนกัน แต่เป็น rental ที่เป็นแท็กซี่ ยี่ห้อท่านอาจจะเห็นเยอะๆ เพราะว่ามันจะมีแบบรถในตลาดนะคะ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ Grab เรามีโมเดล MGEP แล้วก็ Aion ES นะคะ ตอนนี้เราก็ work กับ partner ประมาณ 3 ท่านนะคะ แล้วก็ available ที่กรุงเทพแล้วก็ภูเก็ต ค่าเช่าเริ่มต้นแค่ 880 บาทเท่านั้น อันนี้ก็ คนขับได้รับความนิยมมากค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะ แล้วก็ การเติมไฟก็ราคาประหยัด แล้วก็ถูกลงถึง 70% ตอนนี้เนี่ยโปรแกรมที่เป็นการเช่านะคะ เรามี 13 จังหวัดทั่วประเทศแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ เชียงใหม่ พัทยา ขอนแก่น โคราช ภูเก็ต แล้วก็อีกมากมาย แล้วก็กำลังขยายไปเรื่อยๆ ค่ะ Impact ที่บอกว่ารถ EV เนี่ย Impact เป็นยังไง อาจจะตัวเลขเยอะนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวให้ดู 3 ตัวเลขหลักๆนะคะ อันที่1เนี่ย as a consumer เมื่อกี้หลายท่านยกมือเนาะว่าแบบมีแอปพลิเคชันของ Grab เนี่ย ถ้าสมมติวันหนึ่งจะเรียก Grab Car หรือ Grab Bike เนี่ย มันจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Prefer EV Rides หมายถึงว่าเวลาเรา allocate คนขับเนี่ย เราจะ prioritize รถที่เป็น EV ก่อน แล้วสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับกูก็คือ เรามีคนแบบผู้บริโภคหรือ consumer เนี่ยแสนกว่าคนนะคะ ที่เลือกว่า prefer EV rides วันนี้ก็เปิด Grab app แล้วก็ไปเลือกฟีเจอร์นั้นได้นะคะ แล้วก็นิ้วเล็กๆของเราที่เปิด Grab app ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกของเราเป็นสีเขียวได้ค่ะ ในเมืองไทยเนี่ยรถ EV ของเรามีมากกว่าหมื่นคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 2 ล้อแล้วก็ 4 ล้อ แล้วถ้าดูตัวการลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยใน Southeast Asia เมื่อปี 2024 เนี่ย Grab เราลดการปล่อยคาร์บอนถึง 128,000 ตันนะคะ ฟังแล้วงง ตอนแรกแบบคุยกับทีม 128,000 ตันมันคือเท่าไหร่ มันคือการเดินทางรอบโลกถึง 13,000 รอบนะคะ ก็คือเป็นเราคิดว่าด้วยการที่เรามีvolume เยอะเนี่ย มันก็เลยทำให้คนเนี่ยการที่เรามี Impact มันก็มี Impact เยอะขึ้นไปด้วย ทีนี้ lever ที่ 2 ก็คือการที่ corporate office ของ Grab เราทั้งหมดเนี่ย 100% renewable energy นะคะ หรือว่าใช้พลังงานทดแทนนะคะ ซึ่ง อย่างที่เมืองไทยเนี่ยออฟฟิศเรามี 3 ที่ก็คือกรุงเทพ 2 แล้วก็เชียงใหม่ 1 ทีเนี้ย ขอบอกได้เลยนะคะว่า corporate office ของ Grab เราใช้ 100% renewable energy โดยการที่เราซื้อ REC ก็คือ renewable energy certificate เพื่อสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์ พลังงานจากลม หรือว่า geothermal ก็คือความร้อนใต้พิภพนะคะ อันนี้ก็ จบไปแล้ว2 lever lever ที่3เนี่ยหลายท่านอาจจะคุ้นเคย เพราะว่าเป็นผู้บริโภค Grab เหมือนกันนะคะ เราใช้ Tech เราใช้ Data เราใช้ AI ในการทำให้ Business Operation ของเราเนี่ยดีกับสิ่งแวดล้อม หลายคนอาจจะคุ้นเคยถ้าสั่ง Grab Food เนี่ย จริงๆ คือชอบที่คุณเกษราพูดว่าแบบมันต้อง affordable ด้วย เพราะว่าถ้าไม่ affordable คนก็ไม่ใช้ performance ก็ไม่มา business ก็ไม่โต เราก็ไม่สามารถ contribute ให้กับ planet ได้นะคะ Group order เนี่ย insight ก็คือสมมติตอนกลางวันที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะหิวแล้ว จะมีหัวโจกคนหนึ่งที่แบบคอยสั่งอาหารให้ทุกคน ถ้าเป็นแต่ก่อนต่างคนต่างสั่ง 5 คนมอเตอร์ไซค์มาจอด 5 คันใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็น group order ก็คือกุ๊กสั่งอย่างเงี้ยส่งลิงก์ให้ทุกคน แล้วก็มอเตอร์ไซค์มาส่งคนเดียว อันเนี้ยก็คือยิ่งสั่งยิ่งถูก ค่าส่งก็ถูกกว่า แล้วก็มันก็ช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ทางขวามือก็คือการส่งแบบ Saver ถ้าทุกท่านใช้ Grab Food เนี่ยเข้าไปจะเห็นว่ามีการส่งแบบ priority แบบส่งตรงส่งไวใช่ไหมคะ แล้วก็ standard คือส่งแบบธรรมดา Saver คือรอนานนิดนึง plan ล่วงหน้าสมมติทานเที่ยงก็อาจจะสั่งสัก 10โมงครึ่งอย่างเงี้ย แต่ว่าค่าส่งเป็นศูนย์ก็คือถูกมาก อันเนี้ยทำให้มันคือเป็นการพ่วงออเดอร์แหละ ซึ่งในโซเชียลมีเดียอาจจะรู้สึกว่าพ่วงออเดอร์ไม่ดี ฉันรออาหารนาน แต่จริงๆแล้วเนี่ยการพ่วงออเดอร์มันคือทำให้ค่าส่งถูกลง แล้วก็ทำให้มีการประหยัดน้ำมัน ถ้าดูจากภาพนี้นะคะ เป็นภาพข้างล่าง สั่ง2ออเดอร์เนี่ยมอเตอร์ไซค์ต้องวิ่งแบบไปรับอาหารแล้วก็ไปส่งคน แต่ว่าถ้ามีการพ่วงออเดอร์หรือว่า batching เนี่ยก็คือมอเตอร์ไซค์คันเดียว ไปรับร้านอาหารที่ใกล้กัน แล้วก็ไปส่งหา consumer หรือผู้บริโภคที่ใกล้กัน อันเนี้ยมันเป็นการ save distance ถึงแบบหรือระยะทาง 15%นะคะ แล้วก็ ภูมิใจที่จะบอกว่าในภูมิภาคเราเนี่ยมีการพ่วงออเดอร์ถึง 40%เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีถ้าท่านหิวแล้วแบบรออาหารแล้วเลือก saver choice แล้วรอนิดนึง แต่ก็คิดว่าออเดอร์นั้นมันก็ contribute to โลกที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำมันลดลง แล้วก็การพ่วงออเดอร์เนี่ยก็ทำให้ มีการลดตัวการปล่อยคาร์บอนถึง 62,000 ตันนะคะ โอเค กูพูดไปแล้วเรื่องรถ EV ใช่ไหมคะ เรื่อง corporate office ของ Grab เนี่ยจะใช้ renewable energy 100%แล้วก็อันที่ 3 คือการใช้ Tech Data แล้วก็ AI นะคะ มาทำให้ business operation เนี่ย green กับโลกของเรา ส่วนสุดท้ายเนี่ยทุกท่านที่นั่งแล้วมีแอปพลิเคชัน Grab เนี่ยสามารถมี contribution ได้นะคะ ถ้าใครนั่ง Grab Car หรือว่าสั่ง Grab Food เนี่ยสามารถกดฟีเจอร์ที่เรียกว่า Carbon Offset Donation นะคะ ก็คือเป็นการแบบ donate ให้กับ การปล่อยคาร์บอน เริ่มต้น 1 แล้วก็ไปจนถึง 2 บาทเท่านั้นนะคะ แค่ปี 2024 นะคะ เรามีหลายๆ 10 ล้านออเดอร์ที่ช่วย donate 1-2 บาท แล้วก็โตกว่าปี 2023 ถึง 30%เราได้เงินอันเนี้ยเราเอาไปทำอะไรทราบไหมคะ อันที่1เนี่ยเราเอาไปซื้อคาร์บอนเครดิต 2 เราไปซื้อต้นไม้แล้วก็ไปปลูกนะคะ 3 ก็คือ biochar อันเนี้ยก็เป็นภาพที่ทีมงาน Grab ประเทศไทยเนี่ยได้ไปปลูกต้นไม้นะคะ ในเมืองไทยเราปลูกมากกว่า 360,000 ต้นนะคะ ก็เป็นภาพที่กระบี่ค่ะที่เราไปปลูกกัน แล้วก็น่าจะช่วยโลกเราให้ดีขึ้นนะคะ ทีเนี้ย small action big difference ทุกท่านมีแอปพลิเคชัน Grab เนี่ยอยากจะสรุปว่า impact จริงๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยที่เราทำมา 2024 เนี่ยเราได้ปลูกต้นไม้ไปกว่า 600,000 ต้นนะคะ ลดตัวการปล่อยคาร์บอนหรือว่าก๊าซเรือนกระจกนะคะมากกว่า 900,000 ตัน แล้วก็อย่างที่คุณผู้หญิงก่อนหน้านี้ที่ตอบก็คือเรามีการที่จะไม่รับช้อนส้อมพลาสติกนะคะ Fun fact นิดนึงว่าในประเทศไทยเนี่ย adoption ของคนที่ไม่รับช้อนส้อมพลาสติกเป็นเท่าไหร่ทราบไหมคะ ตอบเองค่ะ ก็ประมาณ 85-90%ก็คือเยอะมาก ในฐานะที่เราเป็นคนทำงาน Grab คนหนึ่งก็ขอบคุณนะคะ ที่แบบว่ามีส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกเราสีเขียว แล้วก็ถ้าดูตัวเลขที่เป็นภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เรามีการ save ตัวช้อนส้อมพลาสติกหลอดเนี่ยเกือบพันล้านเซตก็คือมันค่อนข้าง Impact ค่ะ แค่นิ้วหนึ่งออเดอร์หนึ่งของพวกท่านก็ทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นนะคะ ก็ You all can be part of this journey ก็ช่วยกันค่ะ คนละเล็กคนละน้อย Grab เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วย enable ให้คนขับมีงานทำร้านอาหารมีออเดอร์ใช่ไหมคะ พวกท่านก็ในการเรียกรถสั่งอาหารก็กดคาร์บอน offset donation นิดนึง ไม่รับช้อนส้อมพลาสติกทุกคนทำได้ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จบโดยรวมนะคะว่า Green Initiative Grab เป็นยังไงบ้างขอบคุณมากค่ะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ จากพวกเรานะครับ